ราชทัณฑ์พร้อมคุมขังทักษิณหลังบินกลับไทย จากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่านายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกในฐานะบิดาสรุปใจความว่าเนื่องในวันเกิดวันที่ 26 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอแต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเองในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์พ่อจะกลับมาแล้ววันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมืองล่าสุดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมทางสื่อดังอย่างมติชนมีรายงานว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยตอนนี้ยังไม่มีการประสานอะไรเป็นพิเศษมายังกรมราชทัณฑ์กรณีการรับตัวนายทักษิณแต่กรมราชทัณฑ์มีแนวทางในการปฏิบัติตามขั้นตอนอยู่แล้วหากนายทักษิณเดินทางเข้ามายังประเทศไทยตามวันเวลาที่มีการระบุเจ้าหน้าที่ตม.จะเป็นหน่วยงานแรกที่จะรับตัวผู้ต้องหาตามหมายจับจากนั้นจะทำบันทึกจับกุมก่อนนำตัวไปยังศาลเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนจากนั้นศาลจะออกหมายขังซึ่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่อยู่ประจำศาลก็จะรับตัวตามหมายขังเพื่อนำตัวไปควบคุมยังเรือนจำที่ศาลกำหนดคาดว่าจะเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างไรก็ตามเมื่อผู้ต้องขังตามหมายศาลถูกส่งตัวมายังเรือนจำเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จะใช้ขั้นตอนปกติของเรือนจำจำแนกผู้ต้องขังเหมือนผู้ต้องขังรายอื่นเช่นทำประวัติตรวจร่างกายแยกกักโรคเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ประมาณ 10 วันหากมีโรคประจำตัวทางราชทัณฑ์ก็มีแพทย์ดูแลตามระเบียบแต่ถ้าเป็นโรคประจำตัวที่จะต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่องแพทย์จะใช้ดุลพินิจนำส่งตัวไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่างไรก็ตามนายทักษิณถือว่าเป็นผู้ต้องขังสูงอายุในส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัยนั้นอาจจะต้องดูพื้นที่คุมขังติดตั้งกล้องวงจรปิดและการตรวจสอบอาหารอาจจะต้องควบคุมเข้มงวดตอนนี้ยังไม่มีการประสานอะไรมาเป็นพิเศษจากหน่วยงานใดแต่ราชทัณฑ์มีแผนและขั้นตอนการรับตัวผู้ต้องขังเป็นปกติราชทัณฑ์มีหน้าที่รับตัวผู้ต้องขังตามหมายขังจากศาลเท่านั้นทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ทุกอย่างมีขั้นตอนระบุชัดเจน